Radiant Gold Exfoliating Powder Mask หนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ของ Radiant Gold สิวฝ้า จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผิวหน้าไม่น่าดู สาเหตุเกิดจากการไม่ดูแลผิวหน้าที่เหมาะสมตั้งแต่แรก ทำให้ผิวหน้าที่ต้องเผชิญกับมลพิษต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง ควัน แสงแดด และวิถีชีวิตที่รีบเร่ง เคร่งเครียด พักผ่อนน้อย นอนไม่หลับ นอนดึก ล้วนเป็นปัจจัยเร่งให้ผิวหน้าแย่ลงทุกวัน การผลัดเซลล์ผิวหนังกำพร้าชั้นนอก เป็นขั้นตอนแรกในการทำให้หน้าใส ดูแลได้ด้วย Radiant Gold Exfoliating Powder Mask เป็นผงพอกหน้าสูตรพิเศษ ช่วยผลัดเซลล์ผิว ลดการอุดตันของสิว ความมันบนใบหน้า ลดการระคายเคือง และขจัดสารพิษ ทำให้หน้าดูกระจ่างใส ควรพอกขัดสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพราะมีสารสำคัญและสารสกัดธรรมชาติดังนี้ ผงธนาคา ต่อต้านความเสื่อมสภาพของผิว ลดฝ้า กระ และจุดด่างดำบนใบหน้า ป้องกันการเกิดสิว ช่วยลดผดผื่นคัน และยังช่วยป้องกันแสง ยู วี เมล็ดสครับแอปริคอตช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกได้อย่างง่ายดาย และอ่อนโยน เร่งการเกิดเซลล์ผิวใหม่ ช่วยให้ผิวนุ่มนวล เรียบเนียน กระจ่างใส ชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน สารสกัดจากว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากชะเอมเทศ ลดการอักเสบ บวมแดงของผิว จากการทำลายของรังสี ยู วี สมานแผล กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ พร้อมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สารสกัดจากทองคำบริสุทธิ์ด้วยเทคโนโลยี Ultrasonic Nanomist ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อนุภาคเล็กๆของทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค ซึมลึกไปถึงผิวชั้นใน จึงช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเต่งตึง กระจ่างใส เปล่งประกาย และยังช่วยลดพิษจากการอักเสบของผิว ซิงค์กลูโคเนตช่วยลดการติดเชื้อ สมานแผลจากสิว ควบคุมฮอร์โมน ลดและป้องกันสิว Salicylic Acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ทำให้ผิวแห้ง และลอกเป็นขุย Radiant Gold Exfoliating Powder Mask จึงเป็นนวัตกรรมที่สำคัญและจำเป็น ในการผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ จึงช่วยให้หน้ากระจ่างใส ปราศจากสิวฝ้า รอยหมองคล้ำ ให้คุณได้เปล่งประกายความงามที่เป็นอมตะดุจทองคำ Radiant Gold ช่วยให้ผิวท่านล้ำค่าดั่งทองคำบริสุทธิ์ เป็นนวัตกรรมที่ผู้หญิงทั่วโลกปรารถนา